กลัวตาตอเหรอ ฮะ กลัวไหมคะ อะไรนะ เอาไปไหนอะ เอา กลัวทำไมอะ ควายที่บ้านไม่เห็นกลัวเลย
กลัว
กลัวเหรอ
ตอนนั้นลูกเก้งพาอะบอกว่าวัวมาวัวมา
โอ้โห หน้าดำจังเลยพ่อ
บอกว่าควายมาควายมา พามันวิ่งวิ่งเลย วัวชนยัง
นู่น
ฮะแม่ แม่เคยเห็นวัวชนยัง
มอง ไปขี่วัวไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
กำลังขุด
ฮะ
จับ
กลัว
ก็พ่ออยากไปแล้วอ่ะ
เอารอแม่ก่อนไง
แม่ไปไหนอ่ะ
แม่กำลังขึ้นมา กลับไปอยู่บนดอยสนุกไหมคะ กลับไปอยู่กับพี่พิวใช่ไหม
แล้วพี่พิวให้ใช้ไปเอาน้ำ
พี่พิวใช้ไปเอาน้ำ
แล้วเอาสมือ
แล้วเอาสมือ ว่าทำไมเก่งจังเลย ช่วยพี่พิวทำงานเหรอคะ ปิดเทอมใช่ไหม เก่งจังเลย มาแล้ว วัวมาแล้ว วัวมาแล้ว
พ่ออยากไปหาแม่แม่
แม่
เพิ่งคลอดเหรอ ดูสิ แม่เพิ่งคลอดหรือเปล่าอะ ลูกวัวตัวนั้นน่ะ น่ารัก
ดูมะกอก ฉ่ำมาก ดู
ว้าว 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 ว้าว
มะกอกเต็มเลย น้องวัวมากินมะกอก มาแล้ว มาแล้ว เผามาแล้ว ตาตอมาแล้ว ตาตอมาแล้ว ดูมะกอกอร่อยมาก ดูมะกอกเยอะมากเลยอะ มาแล้ว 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 กลัวทำไมอ่ะ เขาไม่ทำอะไรเธอสักหน่อย
แม่วัวชน เผาไม่เป็นไร ขนาดตอนนั้นแบบ เอ้ย ตอนนั้นยังอยู่ใกล้ๆ ที่ยังไม่ร้องไห้แบบนี้เลย เฮ้ย แม่ แม่ แม่ดูหลังพี่
อะไร แค่เขาเดินมาเฉยๆ เขายังไม่ทำอะไรเธอเลย ร้องไห้ทำไม เออ เขาแค่เดินมาหาเฉยๆ กลัวทำไมเนี่ย เนาะ เป็นเพื่อนเธอไม่ใช่เหรอ
ขอไปจับได้ไหม
ได้ ลองไปจับดิ นั่นเขาก็ถอยแล้วนั่น เห็นไหม เขาไม่ทำอะไรเธอหรอก ถ้าเธอไม่ไปทำอะไรเขาอ่ะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ กลัวทำไมอ่ะ เป็นอะไรอีก <laughs>
แม่ผึ้ง
ผึ้งต่อยเหรอ เอาไหนดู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 มีไหนมีไหน
ตรงแขน
ตรงนี้ ตรงแขน ไม่เห็นมีเลย
ตรงนี้
เธอคิดไปเองหรือเปล่า ไม่เห็นมีอะไรเลย เธอคิดไปเองแน่ๆเลย เออ แม่มาละแม่มาละ อร่อยไหมคะ จริงเหรอ พอเคยกินไหม นอบากขวาฮะ
มันจะลงมาไหม
ไม่ลงมาไม่ลงมาค่ะ ไม่ลงมา นอบากขวาจะนะอเวียนอเวียก็เรามากอซาเดี๋ยวมากอซา
นู่น
เขาไม่ทำอะไรเธอหรอก ตัวเล็กเหมือนเธอน่ะ กินให้ลองกินมะกอกดิ
ก็พออยากนั่ง
อยากนั่งด้วยไหนกินมะกอกให้ดูก่อนอร่อยไหมอือหือไหนดูหน้าหน่อย อร่อยไหมคะ อร่อยเหรอ กินทั้งน้ำตา ยิ้มทำไม ออกมาจากบนถนนนะ อย่าไปอยู่บนถนนนะ
เดี๋ยวมันก็ตกแล้ว
ไป ไป ออกไป
ก็พอ
จับไม้
อ่ะ กินมะกอกไหมฮ่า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 นั่นนั่นนั่น
น่ากลัว
อืม